สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับครับผมเข้าป่าอีกแล้วช่องมีซะป๊ะนะครับ มีหลายคนเข้ามาถามเพราะว่าเราไม่ได้เข้าป่ามา3คลิปแล้วเนาะมีคนมาถามว่า อาจารย์เปลี่ยนแนวแล้วกะบ่ทำคลิปในป่าแล้วกะความจริงแล้วคอนเทนต์หลักของเขาเนี่ยยังเป็นคอนเทนต์ที่เข้าป่าอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงที่เราไม่ได้เข้าป่าใน3คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ามันมีฝนเข้ามรสุมเข้านะครับผม แล้วก็ทีนี้มันก็บ่สะดวกเท่าใดที่เราจะเข้าป่าเนาะฝนมันตกเยอะเนี่ยน้ำป่าอาจจะมาได้แล้วก็ เรื่องของลมพายุที่อาจจะพัดกิ่งไม้หรือว่า เป็นฟ้าผ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็แถมยังก็คือผมแพ้ยางรักนะครับเวลาเราแพ้ยางรักเนี่ยมันจะมีผื่นขึ้นเนาะถ้าผื่นขึ้นเยอะๆปุ๊บถ้าเราเข้าป่าแล้วเหงื่อออกเนี่ยมันจะแสบแล้วก็คันมากๆและที่สำคัญก็คือมันจะลามไวมากๆนะครับผมก็เลย ไม่ได้เข้าป่านะครับแต่วันนี้จะเข้ามาในป่า เพื่อจะพาคุณผู้ชมมาหาวิธีการแก้พิษยางรักโดยใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินะครับผม นั่นก็คือเดี๋ยวก่อนมาดูแผลกัน นี่นะครับอีกข้างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพียบเลยคันมากๆทรมานมากๆครับผมเดี๋ยวจะไปหาเปลือกไม้นะครับสำหรับแก้พิษยางรักครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาต้นไม้นะครับคุณผู้ชมที่ใช้ในการแก้พิษยางรักนะครับผม ทางภาคเหนือเนี่ยเป็นฮ้องว่าต้นแงะนะครับ ภาคกลางถ้าคนบอกคุ้นหูเนี่ยอาจจะชินคำว่าต้นเต็งอ่ะเคยได้ยินก่อนต้นเต็งนะครับผม แต่ว่าภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าต้นแงะนะครับเราจะต้องเข้าไปหาในป่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ เวลาเราเข้ามาในป่านะครับคุณผู้ชม ต้นไม้มันก็เหมือนกันหมดเนาะ ถ้าเรามารู้จักเนี่ยมีประสบการณ์ที่อยู่กับมันเนี่ย มันจะสามารถจำแนกได้เลยว่าต้นไม้ชนิดไหนชื่ออย่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน แต่ความจริงก็มีหลายต้นละต้นแงะเนี่ย แต่ว่าต้นใหญ่มากๆเวลาใหญ่แบบประมาณ2คนโอบอย่างเงี้ย มันจะเอายากนะครับเพราะว่าเปลือกมันแข็งแล้วก็เปลือกที่มันเป็นเปลือกแข็งนะมันจะหนา ส่วนที่เราจะต้องใจก็คือเปลือกบางๆที่มันจะสามารถเข้าไปถึงกระพี้ไปถึงน้ำยางมันอะ ไปถึงอย่างบนห้องอะเป็นเปลือกมันอะเปลือกน้ำเลี้ยงมันอะเพื่อจะให้สารในเปลือกนั่นอะ ไปแก้พิษยางรักนะครับผม ความจริงผมเจอต้นใหญ่หลายต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมพยายามจะหาต้นเล็กๆให้คุณผู้ชมได้เห็นใบเห็นอย่างมันตัวเนาะถ้าต้นใหญ่นะใบมันจะอยู่สูงนะครับสามารถถ่ายใกล้ได้เนาะแต่มาเจอต้นนี้ครับผม นี่นะครับอันนี้คือใบของต้นแงะหรือว่าต้นเต็งนะครับผม ซึ่งสรรพคุณมันก็มีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเรื่องสรรพคุณเห็นรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมจะให้ดูก่อนว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับดูใบใกล้ๆนะครับ นี่นะ นี่แก้พิษนี่พิษยางรักนี่ แล้วก็ นี่ครับลำต้นมันจะเป็นแบบนี้ เปลือกมันนะครับเราจะทากเอาบริเวณเปลือกมันเนี่ยไปต้มก็ได้หรือว่าเอาไปแช่น้ำนะครับแล้วเอาอาบเพื่อแก้พิษยางรักนะครับ อันนี้ก็แม่นนะครับเนี่ย นี่ก็แม่น ใบมันครับ นี่เปลือกมันจะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะถ้าลองคิดดูว่าถ้าเป็นต้นใหญ่แบบว่าหลายๆคนโอบเนี่ยเปลือกมันจะแข็งหนามากครับเปลือกที่มันแห้งนะที่มันจะหุ้มโดยรอบเนี่ยแล้วทีเนี้ยกว่าเราจะไปเจอเปลือกด้านในมันเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากเลยจะต้องเซาะต้นเล็กๆนะครับ ใบมัน จะสับให้ดูนะครับ นี่นะครับ เปลือกมัน ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับวิธีการเอานะครับคุณผู้ชมก็คือถากเปลือกมัน อันที่เห็นนี่ก็คือเป็นเปลือกของต้นแงะนะครับซึ่งในภาษาภาคกลางเองเพิ่นฮ้องว่าต้นเต็งนะครับผมจะเอามาใช้ในการแก้พิษของต้นลักนะครับยางลักนะครับผม แล้วก็คือลักษณะของต้นเนี่ยมันความจริงมันเป็นไม้ยืนต้นนะครับเนาะเป็นพันไม้ยืนต้นพัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ ลำต้นเนี่ย ปลายมันจะตรงหรือโคตรงอมันก็มาแน่นอนครับมีทั้งตรงและโคตรงอนะครับแล้วก็มีความสูงประมาณ 10-30 เมตรนะครับ ยอดเป็นพุ่มกว้างนะครับเปลือกต้นด้านนอกเป็นสีน้ำตาลเทาแล้วก็มันจะแตกเป็นห้องเป็นห้องนะครับแล้วก็เป็นสะเก็ดหนาๆเนาะ มักจะมียางชันสีเหลืองขุ่นๆนะส่วนมากเปลือกต้นด้านในนี่เป็นสีน้ำตาลแกมเหลืองนะครับกระพี้เป็นสีขาวอ่อนครับแล้วก็แก่นเป็นสี เข้มๆหน่อยส่วนมากมันจะขยายพันธุ์ในป่าด้วยการเมล็ดนะครับเวลามันร่วงลงมามันก็ขยายพันธุ์เองเนาะ ส่วนใบของมันนะมันจะเป็นใบเดียวครับออกเรียงสลับกัน ลักษณะของใบนี่เป็นคล้ายๆว่าใบมันนะเป็นขอบขนานนะครับ หรือมันจะออกแก้มลีๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชม ขนาดกว้างประมาณ5ถึงประมาณ7เซนมาได้ แล้วก็ความยาวนี่ประมาณ10ถึง16เซนนะครับ ใบค่อนข้างจะหนา สีเขียวอมเหลืองครับ ผิวใบนี่มันจะมีขนสั้นแสกๆมือหน่อยเนาะ ถึงค่อนข้างเกลี้ยงนะครับ ใบอ่อนจะมีขนขึ้นปะปลาย ส่วนใบแก่ใบมันจะเกลี้ยงเลยนะครับ บนใบนี่จะมันๆหน่อย สรรพคุณเต้าที่ประสบการณ์ของชาวบ้านฮู้ก็อย่างที่ผมว่าเนี่ย คือเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปอาบ เพื่อเปิ้นฮ้องว่าแก้พิษของยางรักนะครับ แต่ว่า ในอู้ถึงตามทฤษฎีเนี่ยเปิ้นบอกว่าเปลือกต้นมันเนี่ยเป็นยาสมานแผลนะครับ สามารถห้ามเลือดได้ รักษาแผลเรื้อรังได้ และแผลผุพอง ให้สมานตัวเร็วนะครับ เอาเนื้อไม้หรือว่าเปลือกต้นเนี่ยมาฝนกับน้ำปูนใสก็ได้ แล้วก็ใช้สำลีจุบๆๆแล้วก็ทาบริเวณที่เป็นแผลนะครับ ประโยชน์มันก็มีเยอะมากเลยครับ ชันยางจากต้นมันเนี่ยที่เป็นยางที่มันเป็นออกมาเป็นผลึกเนี่ยนะครับ เราสามารถเอาไปผสมน้ำมันทาไม้หรือว่าใช้ยาแนวเรือหรือว่าภาชนะในสมัยโบราณเนาะ ไม้เต็งหรือว่าไม้แงะเนี่ยมันมีเนื้อไม้สีน้ำตาลอ่อนถึงสีน้ำตาลแก้มแดงนะครับ สามารถไปใช้ในงานก่อสร้างได้เหมือนกัน แต่ก็บ่ทนเต้าไม้สักอะไรอย่างนี้นะครับผม การแก้พิษยางรักเนี่ยก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับ คือยางรักที่ไปโดนจากป่าอย่างเช่น บางคนถ้าแพ้เนี่ยแค่เดินผ่านต้นรักนะครับรักป่านี่นะก็ทำให้แพ้ได้นะครับคุณผู้ชมแพ้แล้วก็จะเป็นผื่นขึ้นมาแล้วมันจะลามทั่วตัวแล้วครับ แต่ว่าผมนี่ค่อนข้างที่จะบ่แพ้เยอะ ที่ผ่านมาผมบ่เคยแพ้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราไปซื้อรักของมันดาเลพม่าอย่างเนี้ยเพื่อเอามาทาตะกรุดหรือว่าเครื่องรางต่างๆเนี่ยผมก็เคยทาเองแต่ก่อนนะครับทาเองโดยสัมผัสเนี่ยบ่เคยแพ้นะครับ แล้วพอดีวันนั้นผมไปที่วัดแล้ว ครูเปิ้นทาอันนี้อยู่เปิ้นทาแบบคล้ายๆเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆเนี่ยผมก็ไปยืนดูเพราะว่าปกติแล้วผมไม่ได้แพ้ยางรักเนาะ แต่ทีนี้รักที่เปิ้นทามันไม่ใช่รักมันดาเลมันเป็นยางรักของอมก๋อยนะครับเพราะว่ามันแรงมากๆมันเป็นรักสดซึ่งยังไม่ได้ ผสมผสานหูฟ้าร้อง ซึ่งยังไม่ได้ผสมอะไรอย่างเลยเนาะคล้ายๆเป็นรักเพียวๆนะครับไม่ได้เจือจางเตยอ่ะ โอ้โหแค่ไปยืนดูบ่ถึง5 นาทีครับมันจะเริ่มคันตายิบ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  ครูก็เลยบอกอ้าวกลับเลยกลับบ้านเลยรีบไปอาบน้ำผมไปอาบน้ำอยู่2 วันนี่ยังมาเป็นอย่างเทื่อนะครับพอเข้าคืนวันที่2อะครับ คืนวันที่2ปุ๊บ โอ้โหมันคันแขนครับตื่นมาประมาณตี 2ตี 3เนี่ยคันมากๆแล้วหลังจากนั้นมันก็ลามลามลามเรื่อยๆแต่ว่าพอวันที่4นะครับมันก็เริ่มแห้งเนาะ หัวมันจะแห้งก่อนเป็นจุดๆๆนะครับตอนนี้ก็เบาบางลงละก็ได้นี่แหละครับวันนั้นให้ลุงดำไปเอา เปลือกของไม้แงะหรือว่าไม้เต็งเนี่ยมาแจ่น้ำวิธีการทำนะครับคุณผู้ชม เอาถังน้ำนะครับ ถังน้ำขนาด100 ลิตรก็ได้ หรือว่าอย่างที่เราอาบเนี่ย เสร็จเรียบร้อยก็เอาเปลือกสดเนี่ยถากๆแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำแช่ในน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้น้ำตัวนี้อาบราดตั้งแต่หัวลงไปเลยนะครับ ดีมากๆเลยครับ ของผมนี่บาลามเยอะนะครับผม แต่ก็ต้องถ้าสมมุติว่าคนที่แพ้เยอะๆต้องกินยาแก้แพ้ไปตัวนะครับ เพราะว่ามันจะได้แก้จากภายในแล้วก็ภายนอกตัวนะครับผมนี่แหละครับ หลายคนบอกว่าคิดถึงป่าบอกว่าอาจารย์เปลี่ยนแนวแล้วเหรอยังบ่เปลี่ยนนะครับ โดยหลักแล้วเข้าป่าเป็นหลักครับ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ เพราะว่าพายุเข้าแล้วก็ไม่สบายนะจ๊ะแพ้ยางรักนะครับ ก็เลย ค่อนข้างจะเลทมาหลายคลิปเหมือนกัน คลิปนี้ก็เลยปามาในป่านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะกดติดตามไว้ตัวแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้า ถ้าฝนบ่ตกจะเอาข้าวสารเข้าไปให้ลุงผายนะครับ ถ้าใครคิดถึงลุงผายก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปหน้า ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา5 โมงเย็นนะครับกดติดตามไว้ตัวจะได้ไม่พลาดนะครับผมตอนนี้ประมาณ95,000ละใกล้จะแสนแล้วนะครับ ช่วยกันช่วยกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ